เอางานเหมาเที่ยวแรกครับ ประเดิมโดยแจ็ค ดัมซิ่ง หรือว่าแจ็คดำโดงครับ โอ้เอาตรงนี้เลยเปล่า เอ้ยอะไรง่ายกับเพื่อนแท้ <laughs> จัดหนักจัดเต็มครับ โอ้ปาดหัวได้เลยนะนี่ระดับนี้ โอ้ นี่ครับ หนึ่งกองปาดหัวได้เลยครับโอ้สบายเลยครับงานเหมา นี่ เหลือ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  ปาด เหลือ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  ทีมงานปอเพิ่มทรัพย์ แจ็คเหลือเหลือเลยปาดกองได้เลยนะนี่ สุดยอดสุดยอด ตามด้วยรถหล่อครับ รถหล่อเมืองบุรีรัมย์ บินตรงมาจากเมืองครับเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยครับคันนี้ เด็กก้าครับคันนี้ 195ส่วนคันนั้นจะเป็น JO7E ครับ210ของมันเร็วครับ นี่บริหารโดยป๋าใหญ่ครับโอ้โห นำทีมงาน ทีมงานนี้จะมีรถใหม่มาคันหนึ่งครับ ออกใหม่สดๆร้อนๆเลยครับ น้องใหม่ทีมงานบ้านกรวดครับ เดี๋ยวจะเป็นรุ่นไหนมาลุ้นกันครับ มาดูกัน แต่คันนี้นี่ คันดังครับ โด่งดังในโลกโซเชียล เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาครับ เฮ้ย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  เด้าเด้าเด้า จังไดกะบ่หลุด อันตรายครับ เด้าแบบนี้ ถ้าเป็นอีซูซุนี่เรียบร้อยครับ เด้าแบบนี้ <laughs> เอ้า โอ้ย ดำเลย อะไรวะเนี่ย รถแรง โอ้ย ดำก็ขาดอีก น้ำมันดำ ตาย อาแท็ก เออ อาแท็ก ดึบ กระดึบ กระดึบ เอา ไหวไหม เอา เอา ได้ไหม โอ้ เอา เอา โอ้ แรง แรง <laughs> โอเค โอเค นี่ครับ รถใหม่ครับ น้องใหม่โซนบ้านกรวด เพิ่มมาอีกคันแล้วครับ เสี่ยรน โอ้ กันชนยื่น ตีหมุดครับ โอ้ ใหม่ถอดด้าม ใหม่ถอดด้ามหรือว่าใหม่ป้ายแดงครับ น้องใหม่โซนบ้านกรวด อู่ก้องเกียรติ เอออู่นี้ไม่ค่อยได้ยินชื่อครับ พังพาดชุมพล สวยงามครับ สวยงาม ถอดด้ามครับ งานนี้โดยเฉพาะเลยครับ เอา ฝั่งนู้นว่าไง หนุ่มน้อย 175 ไหวไหม เอา โอ้ น่าจะมีสโลว์ครับ อู้ แรงแรงแรง บอส พี่ สโลว์ป่ะ บอส ของแท้ตัวนี้ สโลว์กลางครับ นี่ไม่จำเป็นต้องเครื่องใหญ่ครับนี่ เครื่องเล็กๆ ไม่ต้องหล่อก็รวยได้ครับ ไอ้เย้ <laughs> หนุ่มน้อย หนุ่มน้อย 115 เครื่องเดิมครับ เครื่องท้าย F หน้าหลัง ส่วนคันนี้นี่ครับ ผู้นำทีมงานครับ ป๋าใหญ่ โอ้ ใครทำบาปป๋าใหญ่แท้ ใส่เยอะเกินคันนี้ โอ้ ไม่ไหวก็ต้องไหวครับ เปิด คันนี้จะเปลี่ยนเครื่องเป็น 175 แล้วครับคันนี้ โอ้ สุดยอดป๋า โอ้ แจ๋ว งานนี้กำไรเหลือๆ ครับ เทกองหนึ่งนี่ปาดหัวได้เลยครับนี่ ฝั่งนี้ครับ <laughs> ก็จะไปหนักอยู่ฝั่งนู้นหน่อย เป็นดัมยิงหลังครับ หมดไหม โอ้ ฝาส้ม ฝาส้ม <laughs> เที่ยวแรกก็โดนเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ